ดีชายครับ heat สุดท้ายแล้วก่อนจะรวมคะแนนเอา
รอ แรมมานานนานเพียงหนึ่งใจ
หก คน
ดีที่สุดนะครับ
ที่มีเวลาดีที่สุด
ทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้
อื
อ่า
ำถูก
ม
นี่ครับ
ยังไม่ทันยิงเ
แหลมคม
พัชรพลชูมีนะ
ลย
ทิ่มแทง
ครับจาก จันทบุรีนะครับ
จนมันแทบจะทนไม่ไหว
ครับ นี่ครับ
ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น
โดนใบเหลืองไปก่อนนะครับ
ครับ
ใบเหลืองติดตัวนะฮะ
สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน
สำหรับหมายเลขศูนย์ศูนย์หกครับ นักกีฬาจากจันทบุรี
แต่ห
อันนี้เป็นฟาวสตาร์ทนะครับยังไม่ได้เป็น
ัวใจ
warning นะครับ
ของคน
อืม
warning คือกระทำการในระหว่างวิ่งนะครับ
ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้า
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับเอาละครับ
ไม่มีฟาวล์ครับรอบสอง
ไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
นี่ครับ ตาดเข้าไปของเขาแล้วครับ
โอ้โห ไปคนเดียวเลย
พัชรพลนะครับ
ยังคงมีรักเธอ
คนเดียวคนเดียว
สุราษฎร์ธานีพยายามไล่มาครับ
เป็นแสงนำไป
โอ้โหทิ้งไป
ใน
และตามด้วย
เรื่อยๆฮะ
คืนที่หลง
นนทบุรีครับเอาชนะสามพันนะครับ
มาดูทางตรงตรงนี้ฮะ
ทา
ว่า
ง
สุราษฎร์ตามทันหรือเปล่า ไม่น่าทันครับ โอ้โห ทิ้งยาวๆครับ ทิ้งยาวๆครับ ไม่รอเพื่อนแล้วครับ
สุราษฎร์พยายามไล่มาครับ
เอาละครับทางตรงสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัย และก็เรียบร้อยครับลอยลำครับพัชรพล
ถ้าทางจำนวนใหญ่จะไปอยู่ในฮีทสองนะครับ
พัชรวรังกูล อืม พัชรพลเนี่ยมีลุ้น แต่ว่าที่เหลือเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ที่เหลือต้องต้องลุ้น
ครับ
ดูจังหวะออกตัวครับ พัชรพล <laughs> ข้างสนามบอกเครื่องมันแรง เครื่องมันแรง
เดี๋ยวไปว่ากันรอบชิงนะครับ
<laughs> แรงแค่ไหนเดี๋ยวรอบชิงรู้กัน
ครับผม
นะครับ นี่ครับมาดู มาของพัชรมนครับ
ข้างหลังก็พยายามครับไล่ขึ้นมานะครับ
นำตั้งเขาเรียกว่านำแบบม้วนเดียวจบนะครับแบบนี้ตั้งแต่ออกสตาร์ทยันเข้าเส้นชัยเลยนะครับ
ใช่ครับ พัชรพลก็มีความสามารถในระยะนี้มากพอสมควรนะครับเป็นทางของเขาระยะเขาครับ
ก็ดูฮะมัดกล้ามเนื้อนี่คือ
เห็นได้ว่าแบบ ฟอร์แมตการการวิ่งนะครับระยะ ความสูงของร่างกายไม่มีขยับนะครับ
นี่คือหุ่นของสปรินเตอร์ฮะ
เรียบ เรียบติดพื้นมาเลยครับ